แต่ว่าต้องสนุกค่ะ ไม่ไหลค่ะ
เนาะ ถ้าอย่างนั้นนะเสร็จแน่ๆ โดน โอ้โหเบาเยอะเลย เออกะไม่เปิดเมื่อกี้ จุกคน โอ้ย ไม่ตึงครับ โอ้โหลืมปิดเบรก
แต่หมายนี้ถือว่าดีนะ
ใช่
นี่จิบอีกแล้ว
โอ้โห ผมตีไปฟู่เมื่อกี้
ตัวเดิมหรือมั้งเมื่อวานเนี่ย
ไม่แน่นะ
นี่จิบอีกแล้วตรงนั้น นี่ก็จิบ
จะต้องเอาเหยื่ออะไรถึงจะถูกใจเธอ
แต่ว่าต้องสนุกค่ะ ไม่ไหลค่ะ
เนาะ ถ้าอย่างนั้นนะเสร็จแน่ๆ โดนโดน โดน
การที่จะให้พี่เจมส์ น่าใหญ่นะเจม แล้วถ้า ยกขึ้นได้มั้งเจม
ได้
โดนได้ ชโดครับ
เรียบร้อยครับผมชะโด
ไม่ได้ขายครับ
เอาไหมครับผมให้ เอาไหม <laughs> เรียบร้อยครับชะโด กำลังดีเลยครับ
เอาปลาชะโดไหม
เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับนี่ตัวนี้อาจจะให้ป้าเขาไปกิน เดี๋ยวลุยกันต่อครับจะได้เพิ่มหรือเปล่า
เอาแล้วหนูทำไมไม่เอาเหรอลูก
ไม่เคยเอาไปไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไร
เอาเถอะ ถ้าได้เอาให้บ้านนี้เขารู้ป่ะถ้ามีอีกอ่ะ
อ๋อบ้านไหนนะฮะ
เนี่ยบ้านเนี้ย
นี่เหรอครับโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอาไปก่อน เอาไปเลย
อ๋อเหรอ <laughs> โอ้ขอบคุณครับ
รู้ป่ะถ้ามีเขาเอาบ้านนี้เขากินได้
อ๋อได้ได้ได้ครับ เฮ้ยเออตัวใหญ่
มีไหม
ผมไม่ครับ
จิบใหญ่ครับ
เอาไปลอง
เอาลงเอาตังค์ไปกินขนมป่ะ ให้คนละ20ครับ ไอ้หนุ่มน้อย ตามกินขนมไป ครับ
ขาสั่นเลยครับ
เดี๋ยวผมว่ายังไงตรงนี้ก็ต้องมีตัวแต่ต้องรอจังหวะที่มันออกมาพอดีนะ รอจังหวะฟุก นั่นไงนั่นไงนั่นไง ใหญ่ปะเนี่ยใหญ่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  เดี๋ยวไปเอาให้
เขาอยู่ไหนอะ อยู่ปะเนี่ย
อยู่
อยู่
นี่ไง ดึงขึ้นตรงไหนดีปะ มีแต่น้ำตรงนั้นเลย
อืม
งัดได้ไหมเอิร์ธงัดเลย ใหญ่ เฮ้ยไซส์3เนี่ย อุ้ย กัดอีกเฮ้ย กัดอีกกัดอีก โอ้โห เฮ้ยขาหาย โอ้ย โอ้โห
ตัวเดียวกันแน่เลย
เบ็ดไม่เปิดปะวะ
ใช่ แต่ผมว่าเปิดเบ็ดให้กัดเลยอะ
เบ็ดไม่เปิด
อุตส่าห์เสี่ยงเปิดคมเบ็ดเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่กัดใส่ตาน้ำอย่างเดียว
โอ้โหเบาเยอะเลย กาดไม่เปิดเมื่อกี้ จุกคน จุกไม้เดียวเลยครับไม้เดียวเลย
เท่พูดเท่เลยว่ะ ได้อย่างงงๆ
2 โลกว่าเธอมั้ง
โลกว่า
เอาเยอะครับที่เดิมเลยเจอตอนนี้
เรียบร้อยครับชะโด ไฮโลกว่าไม้เดียวเลยครับเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้
เจ๊เคโคตรเท่
ดวงสีม่วงหมานจริง
เรียบร้อยครับชะโด ไซส์เดียวกับตัวเมื่อวานเลยนะครับ ไซส์สักโลกว่า ได้ครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับมันจะได้เพิ่มหรือเปล่า